โซดากำลังควานหาเทียน
ต่อมาเป็น
อย่าอย่า
ปลา
จืบ
ปลาเองแล้ว
ว้า
ว้าวไดโนเสาร์
ปลา
โอ้โห
ว้าว ได้แล้ว
โอ้
ตายเจ้า
โซดาให้ลุง Batt ตัดเอง
ว้าวว้าว
โซดานั่งลง
ก็
มาทิ่ม โอ้ย
ว้าว
นายคนจัง
อย่าอย่าไปทิ่มอย่าเพิ่งทิ่ม
อย่าจับ
บ้านเฮากินมาไก่มาสามทุ่มกว่าแล้ว แล้วว่าจะมาเป่ายิงเสาอยู่หน้าเนี่ยไม่ยินมาหน้า ไอ้เกี่ยวกับเป่าร้านสองคน
ออกยังไงทีนี้
ปลามาแบ่งกินม่วน
เอาว่า
ต้องมาคนละบาท
อ๊บ
แบบนี้
โอ้โซดาไม่ต้องช่วย
กินเชียร์น้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ปู
โอ้ย
ยังไม่เปื้อน
โซดาจะทำงานพังแล้วเลย
<laughs> โซดานั่งดู โซดาคอยร้องเพลง
อ่าลูกใครลูกใครนี่
ว้า
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
รูปตั้น รูปเตอร์
เออ
อ่า
ที่ เตอร์
อ่ะ